เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวของหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวลือหนาหูกับทีมของเราอย่างต่อเนื่องแบบไม่จบไม่สิ้นเสียทีแม้จะมีการออกมาปฏิเสธไปแล้วหลายต่อหลายครั้งก็ตาม นั่นก็คือในรายของทางคริยงเอ็มปาเป้ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสของทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งล่าสุดมันก็ได้กลายมาเป็นประเด็นหลังมีรายงานข่าวในประเทศสเปนที่นำโดยอาร์สสื่อชื่อดังของพวกเขาที่ได้ระบุว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดได้ถอนสมอจากการไล่ล่าตัวเขาไปแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มีบางสื่อบางกระแสพยายามจะเชื่อมโยงนักเตะเข้ากับทีมลิเวอร์พูลของเราอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามหากเรามาดูเหตุผลในการถอนตัวของเรอัลมาดริดดังกล่าวข้างต้นก็คือข้อเรียกร้องเรื่องค่าเหนื่อยของเอ็มปาเป้ที่พวกเขามองว่าสูงเกินกว่าความเป็นจริงไปมากหลังตัวของนักเตะต้องการได้ค่าแรงในระดับ35ล้านยูโรต่อปีโดยให้สโมสรเป็นผู้รับภาระภาษีทั้งหมดแทนที่เขาไปด้วย ไม่เพียงเท่านั้นมันยังมีเงินค่ากินเปล่าในการเซ็นสัญญาต่างหากอีก100ล้านยูโร แน่นอนว่าด้วยตัวเลขดังกล่าวขนาดนั้นยังทำให้ทีมอย่างเรอัลมาดริดถอยลูดไม่เป็นท่าจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ลิเวอร์พูลของเราซึ่งเป็นสโมสรที่รักษาระเบียบวินัยทางการเงินอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอดและมีโครงสร้างค่าเหนื่อยที่ชัดเจนจะยอมทำลายกรอบการเงินดังกล่าวเพื่อเซ็นสัญญากับเขาแม้ว่านักเตะกำลังจะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตาม นั่นจะไปสอดคล้องกับบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้นคล็อปป์ที่ออกมายอมรับก่อนหน้านี้ว่าแม้เอ็มปาเป้จะเป็นนักเตะที่ดีแต่ด้วยเงื่อนไขด้านการเงินทำให้เขาอยู่ไกลเกินเอื้อมสำหรับทีมของเราไปมาก ด้านเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าดีลนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้สำหรับยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์และเป็นเพียงข่าวโคมลอยที่ถูกจุดกระแสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเท่านั้น ไหนๆเราก็เคลียร์ประเด็นเกี่ยวกับความสนใจในตัวนักเตะใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราก็มาดูอีกคนที่ถูกเชื่อมโยงมาถึงทีมของเราโดยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือทางอัลฟองโซ เดวิสแบ็กซ้ายตัวเก่งของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกหลังจากมันมีรายงานข่าวจากประเทศสเปนอีกแล้วที่ได้อ้างว่าตัวของนักเตะกำลังดิ้นรนอย่างหนักเพื่อจะย้ายออกจากถิ่นอาริอันส์อารีนา พวกเขาระบุต่อไปอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลของเราคือหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวนักเตะอยู่ เช่นเดียวกันกับทางเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ต่างก็อยากได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครอง ก่อนที่รายงานข่าวฉบับดังกล่าวจะมีการตบท้ายว่าตัวของดาวเตะวัย 23 ปีมีความตั้งใจอยากจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น หากเขามีอันต้องอำลาออกจากแคว้นบาวาเรียไป อย่างไรก็ตามล่าสุดทางฟิลิปเคสเลอร์นักข่าวคนดังจากประเทศเยอรมันก็ออกมาเคลียร์ชัดในประเด็นนี้ผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาแล้วว่ากระแสข่าวที่ถูกปั่นออกมาเหล่านี้นั้นไม่มีมูลความจริงใดๆ และตัวของเดวิสเองก็ไม่ได้คิดอยากจะย้ายทีมเหมือนอย่างที่มีการกล่าวอ้างกันออกมา แต่ในทางตรงกันข้ามเขาต้องการที่จะอยู่กับต้นสังกัดปัจจุบันอย่างทางบาเยิร์นมิวนิกต่อไปต่างหาก ข่าวเจาะพิเศษ ผมเพิ่งจะได้พูดคุยกับทางเนดาฮูโอเซเอเย่นส่วนตัวของอัลฟองโซเดวิสมานะ เขาเองก็รู้สึกประหลาดใจกับรายงานข่าวที่ได้ออกมาจากฝั่งของประเทศสเปนเหมือนกัน เคสเลอร์ระบุ ในรายงานข่าวนั้นมีการอ้างว่าทางเดวิสปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกและเขาก็ต้องการจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นอีกด้วย ทว่าทางฮูโอเซ่ก็ได้ยืนยันว่านั่นไม่ได้ตรงกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เพราะในตอนนี้อัลฟองโซยังคงอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกและเขาก็ยังคงมีสมาธิอย่างเต็มที่กับสโมสรปัจจุบันของเขาเหมือนเดิม เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทสัมภาษณ์ของทางเวอร์กิลฟานไดค์ปากกหลังกัปตันทีมของเรากันบ้างดีกว่า หลังจากสถิติหลายอย่างของเขาในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้เริ่มจะบ่งชี้ว่าเจ้าตัวสามารถเรียกคืนฟอร์มเก่งของเขากลับมาได้แล้ว ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาสัมภาษณ์เปิดใจถึงเหตุการณ์อาการบาดเจ็บหนักที่เขาได้รับย้อนกลับไปเมื่อปี 2020 ซึ่งทำให้เขาพลาดการลงสนามไปนานเกือบ 300 วันจนส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของเขาที่แกว่งไปอยู่พักใหญ่ๆ กว่าที่จะหาทางกลับมาสู่มาตรฐานของตัวเองได้ แต่เขาก็เชื่อว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็มีเรื่องที่ดีแฝงอยู่ด้วยเหมือนกัน ผมไม่เคยประสบกับปัญหาอาการบาดเจ็บแบบนั้นมาก่อนเลยนะ ฟานไดค์กล่าว อาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่ามันเป็นอะไรที่ส่งผลกระทบต่อนักฟุตบอลเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าผมเองก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน แต่ในอีกด้านหนึ่งอาการบาดเจ็บครั้งนั้นก็ได้สร้างเรื่องราวดีๆหลายสิ่งหลายอย่างให้เกิดขึ้นกับตัวของผมด้วยเหมือนกันนะ มันเห็นได้อย่างชัดเจนแทบจะในทันที หลังจากที่ผมได้เข้ารับการผ่าตัดเลย นั่นก็เป็นเพราะว่ามันทำให้ผมมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศร่วมกับครอบครัวของผมเป็นเวลานานถึง 7 สัปดาห์ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกัน และมันก็เป็นช่วงเวลาที่ผมจะไม่มีวันลืมเลือน นอกจากนี้มันยังทำให้สภาพจิตใจของผมแข็งแกร่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนอีกด้วย มันทำให้ผมปล่อยวางในสิ่งต่างๆได้เร็วขึ้นและง่ายดายมากขึ้น มันทำให้เราเห็นว่ายังมีสิ่งอื่นๆที่สำคัญไม่ใช่แค่การแข่งขันฟุตบอลเพียงอย่างเดียว แต่มันยังมีครอบครัวและสุขภาพของเราที่สำคัญไม่แพ้กัน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งประเด็นข่าวใหญ่ที่เชื่อมโยงถึงการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้โดยตรงกันบ้างดีกว่า เมื่อลิเวอร์พูลของเรามีโปรแกรมสำคัญต้องบุกไปเยือนถิ่นเอติฮัดสเตเดียมของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงหลังพักเบรกทีมชาติ ซึ่งหลายคนก็เชื่อว่านี่คือหนึ่งในเกมที่อาจจะตัดสินตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในบั้นปลายของฤดูกาลนี้ได้เลย โดยในตอนนี้ทั้งสองทีมมีแต้มห่างกันเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าหากเราสามารถคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้ ก็จะทำแต้มแซงขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางในทันที ก่อนหน้านี้ซิตี้ก็เจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานนักเตะภายในทีมของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นทางเอแดซอน นาธานอาเก จอห์นสโตน เควินเดอบรอย และเซจิโอโกเมส ทว่าล่าสุดพวกเขาก็ต้องมาเสียกำลังหลักในแดนกลางไปเพิ่มเติมอีกถึง 2 คน ซึ่งต้องถอนตัวจากการรับใช้ทีมชาติของพวกเขา และเป็น 2 ผู้เล่นตัวกลั่นในแผงกองกลางของพวกเขาด้วยกันทั้งสิ้น ได้แก่ในรายของมาเทโอโควาซิชและมาเทอุสนูเนส ซึ่งก็ยังไม่ชัวร์ว่าพวกเขาจะสามารถเรียกความฟิตกลับมาได้ทันเกมสำคัญกับลิเวอร์พูลของเราในช่วงสุดสัปดาห์หน้าหรือไม่ อย่างไรก็ตามตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรเราก็ได้ระบุว่าวิกฤตอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ได้ทำให้ทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาขาดนักเตะในทีมชุดใหญ่ให้เลือกใช้งานไปถึง 7 คน และจะทำให้พวกเขาเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 14 คนเท่านั้น และหากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นในช่วง1สัปดาห์ข้างหน้า มันก็จะกลายมาเป็นประโยชน์ทางอ้อมสำหรับทีมของเราในการเผชิญหน้ากันของทั้งสองทีมอย่างชัดแจ้ง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมียจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกประเด็นข่าวใหญ่ที่ได้ถูกตีออกมาในช่วงเช้าวันนี้สำหรับความสนใจในตัวของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบีย เมื่อมันมีกระแสข่าวจากประเทศสเปนที่ได้ระบุว่าเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาอยากจะได้ตัวเขาไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุก ก่อนหน้านี้ทางโจนลาปอร์ตาประธานสโมสรของพวกเขาก็ออกมายอมรับด้วยตนเองว่าอยากจะได้ตัวดิอาซตั้งแต่สมัยที่เขาอยู่กับ FC ปอร์โตแล้วแต่ถูกทางลิเวอร์พูลของเราตัดหน้าคว้าตัวไปร่วมทีมก่อน ในตอนนั้นเราเพิ่งกลับมาที่สโมสรและลิเวอร์พูลก็เอาชนะในการแย่งตัวหลุยส์ดิอาซไปได้ลาปอร์ตากล่าว เราพิจารณาเรื่องการคว้าตัวเขาอย่างจริงจังนะแต่ด้วยสถานะทางการเงินของสโมสรมันทำให้เราจำเป็นต้องหันมาจัดการเรื่องราวภายในทีมของเรากันก่อนและสงวนท่าทีของเราในการดำเนินการใดๆเอาไว้ อย่างไรก็ตามล่าสุดทางคริสเตียนมาตินนักข่าวคนดังก็ออกมาเปิดเผยว่ายอดทีมแห่งแคว้นคาตารันเตรียมรื้อฟื้นแผนการในการไล่ล่าตัวดีอาซขึ้นมาอีกครั้งโดยพวกเขาตั้งใจจะส่งนักเตะไปขอแลกเปลี่ยนตัวกับดีอาซบวกกับเงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อให้ดีลนี้เกิดขึ้น ผมทราบข่าวมาว่าทางลิเวอร์พูลเองก็รู้ถึงความสนใจในตัวของดีอาซเหมือนกันมาตินกล่าว พวกเขาก็รอดูข้อเสนออยู่ทางบาร์เซโลนาก็จะมีการเสนอนักเตะมาขอแลกเปลี่ยนตัวเป็นส่วนหนึ่งในการซื้อขายเพื่อให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้ เฟรนกี้เดยองคือหนึ่งในคนที่พวกเขาพิจารณาอยู่และตัวของนักเตะเองก็อยากจะย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลด้วยเหมือนกัน ดังนั้นหากบาร์เซโลนาให้ตัวเลขที่เหมาะสมพร้อมกับนักเตะที่พวกเขาให้ความสนใจมันก็เป็นไปได้ที่หลุยส์เองจะตอบตกลงในการย้ายไปเล่นที่ประเทศสเปนนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ